ครับตอนนี้ผมได้มาที่ร้าน เฟอร์นิเจอร์นะครับ ชื่อว่าร้านอะไรนะครับครับชอถาวรนะครับ รับซ่อมรองเท้าชายและหญิงกระเป๋าและเครื่องหนังทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะก็ทำ เมคอัพรองเท้าครับ ส่วนใหญ่ลงพื้นนะครับ นี่คือผู้จัดการครับผู้จัดการของ สถานที่ทำนะครับ เป็นหมู่กันครับ คบกันมาประมาณ20 ปีแล้ว <laughs> ตรงนี้ ตอนแรกก็ซ่อมรองเท้าอยู่ครับเอาไปมาตอนนี้เป็นผู้จัดการใหญ่เฟอร์นิเจอร์เลยนะครับ แต่แกมีฝีมือที่เยี่ยมยอดมากครับ ภายในร้านแกก็มีหลายอย่างครับโต๊ะ เก้าอี้ ตู้เสื้อผ้าครับก็มีครับ โต๊ะกลมฮะโต๊ะกลมขนาดใหญ่ แล้วก็โต๊ะยาว โอ้เยอะแยะครับมาหาชมเองครับ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกทางไป สี่แยกทางไปประกันสังคมนะครับ สี่แยกไฟแดงที่หนองไผ่ล้อมนะครับทางไปประกันสังคม อยู่ตรงข้ามกับไอ้ป้ายชุมชนตอนนี้เจริญ หนองไผ่ล้อมนะครับ ซอยอะไรนั่นเนี่ย ซอยอะไรนะ
ไม่อยู่ถนนเดชอุดมครับ
ตรงนี้มันซอยอะไรนั่นเนี่ย
ร้านซอย5ครับเข้าไปประกันสังคม
ครับ ตรงข้ามกับซอย5นะครับ
ข้างหน้า
สถานที่ เลย
มีติดกับโลตัสครับติดกับโลตัส
บอกกันที่
โก้
ครับครับ แล้วอะไรครับสถานที่
โลตัสเดอะเซเว่นทางโน้น
ครับครับ
ฝั่งปาท่องโก๋ขายปาท่องโก๋อยู่โลตัส
ครับครับ
เซเว่นทางโน้นอันนี้โลตัส
ครับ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  ครับครับ เป็นยังไงครับเกี่ยวกับการค้าขาย ตอนนี้ระยะนี้
ก็ ครับ ได้ครับ
ในช่วงโควิดนี้เหงาหน่อยหรือไง ช่วงโควิดดีไหม
ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวนะ
ตลอดครับ
ตลอด
ขอให้มีแรงทำเถอะ
ขอให้มีแรงทำเนาะ
งานเยอะแยะ
ครับเขา
ราชสีมา เดี๋ยวกระเป๋าให้ทุกอย่าง
ครับ เย็บกระเป๋าก็เย็บได้ครับประเภทเย็บอะไรเครื่องหนังนะฮะทุกชนิดครับมาเลยครับ คุณถาวรชอถาวรนะครับ
มีศักดิ์ศรี
ส
ไม่มีดาว
ถานที่ก็ยังที่กล่าวมานะครับ
ร้องเพลงด้วยครับ
ร้องเพลงด้วยก็ได้นะครับในระหว่างรอรองเท้านะครับมาร้องเพลงด้วยก็ได้ครับมีเปิดคาราโอเกะให้ร้องเพลง <laughs> ฟรีนะครับแถมโปรแถมโปร ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ